องค์ประกอบนะครับที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จนอกจากการที่คนคนหนึ่งมีพรสวรรค์นะครับ สิ่งนั้นนะครับเขาเรียกว่าความทรหดนะครับหรือกริดมาจากหนังสือของแองเจล่าดักเวิร์ธนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ไปทดลองเก็บข้อมูลทหารนะครับของอเมริกานะครับของโรงเรียนเวสต์พอยต์นะครับซึ่งมันมีโครงการ Beast คือสำหรับคนที่เข้ามาเป็นนักเรียนใหม่นะครับเหมือนเป็นการปรับร่างกายจิตใจให้สามารถเข้ากับวัฒนธรรมของโรงเรียนได้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าตอนแรกมันมีอัตราการลาออกที่ค่อนข้างสูงแล้วเขาพยายามจะทำนายว่านักเรียนคนไหนเนี่ยที่มีแนวโน้มที่จะลาออกจะได้ไม่ต้องรับมาแต่แรกเขาก็พยายามเก็บข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางวิชาการการทำกิจกรรมสมัยที่เรียนมัธยมปลายนะครับและสุดท้ายก็ยังไม่สามารถทำนายการลาออกได้นะครับแล้วก็เองเจล่าดักเวิร์ธเนี่ยเขาเข้าไปเขาทำแบบทดสอบหนึ่งแบบทดสอบความทรหดซึ่งมีคะแนนเต็มห้าหลังจากที่เขาเก็บข้อมูลเรื่องคะแนนทรหดของนักเรียนที่เข้าไปแล้วก็มาดูกันว่าคนที่ลาออกเนี่ยคะแนนความทรหดเป็นเท่าไหร่สุดท้ายก็คือสามารถทำนายได้ค่อนข้างแม่นยำเลยครับว่าถ้าคะแนนของความทรหดเนี่ยต่ำมีโอกาสที่นักเรียนคนนั้นเนี่ยลาออกกลางคันนะครับแต่ถ้าคะแนนความทรหดสูงคนนั้นจะสามารถฝึกจนจบนะครับแล้วก็เรียนจนจบสิ่งนี้บ่งบอกว่าอะไรเป็นการสามารถทำนายว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีความทรหดสูงคนคนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเริ่มงานอะไรแล้วก็จะทำจนจบหรือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเจออุปสรรคอะไรคนคนนั้นจะไม่ล้มเลิกกลางคันนะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงเพราะว่าคนเรามักจะให้ความสำคัญกับคำว่าพรสวรรค์มากซึ่งพรสวรรค์เนี่ยมันก็ดีมันทำให้การเรียนรู้ไปได้เร็วแต่ว่าการที่คนคนหนึ่งจะสำเร็จมันเหมือนกับการที่เริ่มแล้วก็ทำให้จบแล้วก็เจออะไรเหมือนกัดไม่ปล่อยแล้วก็มีแรงใจที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับซึ่งคุณสมบัตินี้มันสามารถสร้างขึ้นสามารถเพิ่มขึ้นตามเวลาแล้วก็ลดลงก็ได้สามารถเรียกมาจากข้างในมาข้างนอกนะครับแล้วก็เราสามารถไปติดตั้งให้กับเด็กนะครับซึ่งคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะติดตั้งจากตัวเราเนี่ยให้เรามีตัวกริดเพิ่มขึ้นมาทำยังไงถ้าเรามีลูกหรือมีลูกน้องในองค์กรเนี่ยเราจะติดตั้งตัวกริดเนี่ยเพิ่มขึ้นให้ลูกน้องของเราหรือลูกของเราทรหดมากขึ้นทำยังไงนะครับแล้วก็พบกันคลิปหน้าครับผม Coach Adinan สวัสดีครับ